แต่ว่าดวงอาทิตย์รีบลงไปก่อน รีบตกไปก่อนเลยไม่ทัน <laughs> เลยได้แค่นี้แหละ อ่ะ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะนะ นี่แสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์ นี่เมื่อกี้มันตกตรงนี้นะ ดวงอาทิตย์ มาไม่ทัน อ่าดูภูเขาหน้าแล้งแล้วกัน สวัสดีครับแม่น้องไผ่ สวัสดีครับแอดตะวัน สวัสดีครับแม่น้ำเซาะทราย สวัสดีทั้งเจ็ดท่านนะครับ อดได้ดูดวงอาทิตย์ตกดินเลย <laughs> มาไม่ทัน ดีจ้าทุกคน โอ้โว้ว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 สัญญาณและภาพเป็นไงบ้าง ลมแรงไหม แอดคุณแม่กันสวัสดีค่ะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวพาชมภูเขา ภูเขาหน้าแล้ง อ๋อ สวัสดีครับ อุ้ยศักดิ์ ลูกชาวนาพาเลาะ สวัสดีครับ แอดตะวัน พี่ก้อง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอ ที Travel นะครับ ยามเย็น ยามแลง พามาเลาะเล่น ครับ ถ้ายามมื้อแลงนั่น เป็นตาน่าเที่ยวอยู่ครับ <laughs> แต่ว่าคันตอนกลางวันน่ะ โอ้ย ร้อน แต่ว่ามันดีช่วงนี้ยามหน้าหนาวอยู่ อยู่ในช่วงหนาวอยู่ อีกจักหน่อยนี่มันก็จะเริ่มร้อนแล้ว แสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์มันตกไปแล้วมาบ่ทัน ดีค่ะ แม่น้ำเซาะทรายจากแอดก้องนะครับ แม่น้ำเซาะทราย สวัสดีแอดก้องนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆภูเขาจักหน่อย แล้วก็พากลับ ไหนๆก็มาละ มาเลย มาไม่ทันดวงอาทิตย์ตกดิน บ่มีเวียกติ อ๋อ พามาเลาะ มีอยู่ครับ เวียก กลับไปนี่ก็ไปเฮ็ดเวียกต่อ ลมแรงแหน่เด้อ เสียงลม เสียงลมอาจจะดัง อดทนเอาเด้อ ดีจ้าที่รัก ดีจ้าแอดเสถียร อ่า ทักทายกันไปก่อนครับ ในระหว่างนี้เราจะพาซิ่งแล้วนะครับ โอ้ มันยังไม่โต ว่าจะพามาดูไอ้นี่ แตง ไร่แตง แต่ว่ามันยังไม่โต สวัสดีครับ แอดหนึ่งนะครับ และสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอ ที and Travel รอบนี้เป็นรอบเลาะเลยครับ รอบบ่มีเวียก บ่มีเวียกอิหยังก็เลยพามาเลาะเล่น เบิ่งภูเขายามแล้ง พู้นน่ะ ต้นไม้ตายเบิดล่ะ เอ๊ย บ่แม่นต้นไม้ตาย <laughs> ไม้ ใบ ใบมันหล่น นี่ตอนแรกว่าจะพาขึ้นเขาตรงนี้ มาดูพระอาทิตย์ตกดิน แต่ว่าทำภารกิจ หุงหาอาหาร ช้าไปหน่อยเลยพลาด เดี๋ยวหลังมาใหม่ นี่นี่นี่ ตอนแรกว่าจะพาขึ้นเขาลูกนี้ มันขับรถขึ้นไปได้ นี่ขับรถขึ้นไปตรงนู้น ก็ไปเรียบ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 ริมเขาฝั่งนู้นไล่เขา แล้วก็ไปตรงนู้น แล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดิน สวยมาก มากกะบ่เอิ้น <laughs> มักสาวสวนแตง พามาเบิ่งสวนแตง บ่ไปประกันเด้อที่รัก เออ สวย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  น่าจะมีแค่นี้ละมั้ง เพราะว่าถ้าไปกว่าไกลกว่านี้ก็แสงมันจะหมดแล้ว เดี๋ยวจะพาวนกลับแล้วนะ สวัสดีทุกคนนะครับ อย่าลืมไปเล่นเกม ไปร่วมเล่นเกมนะครับ ที่ปักหมุดไว้ในชุมชน ทำตามกติกาเด้อ ใครจะ ใครจะเม้นช่องไหนก็ได้นะครับ มีสองช่องให้เลือกระหว่างช่องคำม่วงสตูดิโอกับ ไอ ที Travel นะครับ เม้น เม้นห้าคลิปแค่นั้นแหละ แล้วก็ไปลงชื่อร่วมเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจับชื่อร่วมสนุกกันในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เด้อ สวัสดีทุกคนเด้อครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ การกดไลค์ก็คือการให้กำลังใจนั่นเอง สัญญาณ สัญญาณยังพอใช้ได้อยู่ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวจะกลับแล้ว มาหาเลาะเล่น ขอตัวทำกับข้าวก่อนเด้อครับผม แอดเสถียร ขอบคุณหลายๆครับ อ้าว กิ่งดาวก็มา สวัสดีกิ่งดาว สวัสดีแอดกิ่งดาว กดไลค์ให้แล้ววสันความสามารถพิเศษนะครับ ขี่รถไปด้วยแล้วก็อ่านเม้นต์ไปด้วยนะครับ แสงอาทิตย์แดงๆนี่สวยมากเลย มันมีแต่ความแห้งแล้งนะตอนนี้ เมื่อวานไปลงทะเบียน วันที่สิบเอ็ดละเด้อ ไปละ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แอดเสถียร กดเทื่อเดียวก็ได้ครับ <laughs> กด กดสองเทื่อมันคือกดปฏิเสธ เออ กดเทื่อเดียวครับ เทื่อเดียว เทื่อเดียว เทื่อเดียวแปลว่า แต่ว่า กดเทื่อเดียวแปลว่าที่สุด กดสองเทื่อแปลว่า ปฏิเสธ นี่ไงสวนแตง ปกติมันจะเขียวชอุ่ม แต่ว่ามัน มันบ่ทันได้อันนี้ เพิ่นเพิ่งปลูก แตงกวา ตอนเย็นชาวบ้านก็จะจุด จุดไฟเผานะ เห็นบ่ ไฟเผาทุ่งนา หรือไม่ก็เผาอ้อย ลงทะเบียนทันบ่ กิ่งดาว แอดกิ่งดาวลงทะเบียนทันไหม ได้ลำดับที่เท่าไหร่ ได้ที่หนึ่งไหม มันมีลำดับให้ไหม ลงแล้วจ้า ประกาศผลวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยว เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวจะไปทำคลิป ทำคลิปอันนี้แหละ ไอ้ ลงทะเบียน เราชนะ สำหรับบุคคลทั่วไป เนี่ยครับ ความสามารถพิเศษนะครับ อ่านเม้นต์ไปด้วยนะครับ แล้วก็ ซิ่งมอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะ มีใครทำได้ไหม ผู้เอารถยี่ห้ออะไรไปเนี่ย เราชนะ ไม่ได้ลง ที่บัตร เราชนะมันจะแยกกันนะ คนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะต้องไปลงทะเบียน คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มันจะเข้าอัตโนมัติเลย เริ่ม ห้า กุมภา งวดละ หกร้อยเจ็ดสิบห้า และ เจ็ดร้อย บาท อ๋อ ใช่ ๆ ๆ แปด สัปดาห์ เขาให้ แปด สัปดาห์ สอง เดือน กุมภา มีนา ขอกอดแน่เด้อ บ้านเนี่ย จะตุปลากระป๋อง อ๋อ <laughs> จะตุนปลากระป๋อง <chuckles> มี มีคนแซวว่า รัฐบาลชุดนี้ทำให้ประชาชนเป็นโรคไตว่าซั่น กินปลากระป๋อง กินมาม่า <chuckles> นี่เราจะไปไหนกันนี่ อ๋อ พาเลาะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะมาดูดวงอาทิตย์ตกดิน แต่ว่า มาช้าไป มันตกไปแล้ว ก็เลยไม่ได้ดู ตอนแรกว่าจะขึ้นเขาลูกนั้นแหละ ขึ้นไปแล้วก็ถ่าย ถ่ายมาทางนี้แหละ มันจะเห็นดวงอาทิตย์ตกดิน มันจะเป็นอีกมุมหนึ่ง ถ่ายจากภูเขา แต่ว่ามาไม่ทันก็เลย เห็นแค่นี้แหละเนาะ ย้านตกรถขอกอดแน่ว่าซั่น มาม่าด้วย มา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 เกาะเราไว้ว่าซั่น บ่ตกดอกขับช้าช้าหนึ่ง บ่ได้ขับเร็ว ตอนนี้ลากเกียร์หนึ่งอยู่ เรา เราจะกอดครูกิ่งดาวว่าซั่น <laughs> กิ่งดาว <chuckles> กิ่งดาว ศาลาพักใจ <chuckles> ศาลาพักใจเมื่อกี้ อันนี้บ้านคนเด้อ บ้านเขาย้ายออกมาอยู่ข้างนอก เบา กล้องเบาได้เบาว่าซั่นแม่น้องไผ่ ตอนนี้ยังเห็นอยู่ไหม มันมืดแล้วนะตอนนี้ ยาสีฟันเบิดซื้อเราได้นะเพื่อนๆ เบาๆละ เบาๆละ <chuckles> อิหยังนี่ ห้าสิบ หนักห้าสิบ อ๋อ ฮะ หนักห้าสิบเองเหรอ ทำไมคือจ่อยแท้ <chuckles> ลมสิบ่พัดปลิวซะบ่ เออๆ รัฐบาลประยุทธ์จะทำให้ประชาชนเป็นโรคไต เนื่องจากกินมาม่าปลากระป๋อง เป็นกิจวัตรประจำวัน คันผู้ใดบ่เห็นก็หาแว่นมาใส่เอาเด้อ เขาสิว่าบ่เต็มล่ะ ขับรถไปนำ อั่น เห็น อั่น <chuckles> คุย คุยโทรศัพท์ไปนำ เห็นไหมไฟกำลังไหม้ เขาชอบเผา เผาทุ่งนา นี่ตอนแรกว่าจะมาถ่าย มาถ่ายมิวสิกวิดีโอไอ้ มาถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงปั้นข้าวจี่ อย่างนี้แหละ แต่ว่ามันยังผู้ติดตามยังไม่ถึงพันเลย ก็เลยระงับไว้ก่อน เวลา อั่น มันมีข้าวไหม ข้าวเขียวๆอยู่ตรงนี้ งามงาม นี่กระท่อมน้อย ไอ้จุดไฟอยู่ใต้เถียงจักหน่อยแล้วก็เอา เอาเตามาวางแล้วก็ปั้นข้าวจี่ ปิ้ง ปั้นข้าวจี่แล้วก็ถ่ายมิวสิกวิดีโอตรงนี้แหละ ที่คิดไว้นะ ถ้าครบ ถ้าครบพันซับนะ ช่อง ช่องนั้นน่ะ อีกช่องหนึ่ง ไอ้ช่อง ช่องพ่อใหญ่แบทแมนน่ะ แวะมาเยี่ยมพี่ชายจ้า สามารถบ่ ขับรถไปนำอ่านไปนำมืดก็มืด เพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะเดะนี่ เตรียมอาหารให้พ่อเรียบร้อยแล้วก็ออกมาเลย ตอนแรกว่าจะให้ทันดวงอาทิตย์ตกดินแต่ว่ามันบ่ทัน ดวงอาทิตย์ก็จะแม่นฟ้าว <chuckles> สิได้เบิ่งดวงอาทิตย์ตกดินนะ ขึ้น ขึ้นเขา ขึ้นเขาไปเบิ่ง นี่นี่นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งบ้านพ่อใหญ่แบทแมนนี่ บ้านพ่อใหญ่แบทแมนอยู่บ่ ซ้ายมือซ้ายมือ พ่อใหญ่แบทแมน สถานีวิทยุอ่า ชาลีชัยเรดิโอเก้าสิบเจ็ด เฮ้ยเท่าไหร่วะเก้าสิบแปดจุดสองห้าเออ นี่เด้ อยู่บ่ล่ะ สงสัยบ่อยู่ สงสัยเพิ่นบ่ว่างโอเคบ่เป็นหยังเดี๋ยวเรา มันอันนี้ เพิ่งว่าง เดี๋ยวโทรศัพท์มื้ออื่นเด้อจั่งเอา เพิ่งกลับมา ไปแล้ว <laughs> ฮะ ย้ายกลับบ่ โอเคได้ได้ เออ โอเคโอเคเดี๋ยวเฮ็ดให้ กดให้แล้วนะคะแอปแอปโอ้ thank you very much แอปแอปก็มา Talk Time ก็มาว้าวสวัสดีครับทุกคน ผู้เบิ่งหน้าแน่คั่นน่ะเอ้ายังยังยังอยากเบิ่งหน้าอยู่อ้าวๆๆๆอ่าเก็บพ่อใหญ่แบทแมนน่ะเด้บ่จำบ่ได้บ่ <laughs> มีคน อ้าวมีคนอยากเบิ่งพ่อใหญ่แบทแมน ฮะ
เสร็จยัง
มื้ออื่น เพิ่งมา บ่ได้สิไปเฮ็ดเร็วปานนั้น
จักกล้องนะสี่กล้อง สี่กล้อง
มีคนอยากเบิ่งพ่อใหญ่แบทแมน นี่แหละเจ้าของเพลงปั่นข้าวจี่ ฝาก ฝาก ฝากไหม
ฝากอะไรครับ
ฝากเพลงปั่นข้าวจี่
<laughs> ครับเดี๋ยวเราก็ฝากกันไป
คนมึงจะคนแล้ว
อ่า
นั่นบอก
สิบสองคน
อุ้ยตายแล้วนะ <laughs>
ไปแล้ว ไปแล้ว มันมืดละเด้อพี่น้อง อ๋อ นี่นี่นี่ สถานีวิทยุเพิ่นเนี่ย มันมีในระบบออนไลน์ สามารถฟังออนไลน์ก็ได้ เดี๋ยววันหลังจะฝากลิงก์ โอ้ย ส สวัสดีครับพ่อใหญ่แบทแมนนะ <laughs> เพิ่นบ่ว่าง เพิ่นบ่ว่าง เดี๋ยว เดี๋ยวมื้อหลัง เดี๋ยวมื้อหลังเราจั่งเวลาไปอั่น อ่า ส่งงาน ส่งไอ้ของ เราจะได้แนะนำอีกทีหนึ่ง โอ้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  รถมา เดี๋ยวตอนนี้เราจะลงแล้วนะครับทุกคน เพราะว่ามันมืดแล้ว หลังจากนี้ก็จะมองไม่เห็น โอ้ มืดตะลึดตึ๊ดตือแล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา เดี๋ยวเราจะขอลงตรงนี้นะ เพราะว่า น่าจะมองไม่เห็นแล้วล่ะ ความสามารถพิเศษของเราก็คือ สามารถอ่านเม้นต์ในขณะขับมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ โดยไม่มี stand in เออ ไอ้ตรงนี้ก็ดีนะเนี่ย วันหลังเดี๋ยวจะมาถ่าย อันนี้คือมันเป็นระบบน้ำ น้ำหยด แอดไปไหนคะ อ๋อ มาพามาดูดวงอาทิตย์ตกดิน แต่ว่ามันมาบ่ทันครับ ลงไลฟ์ ลงไลฟ์เด้อ ลง อย่าลงสองข้างทางอะนะ ทิ้งกลางทาง <chuckles> อ้าว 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 ครูสิเทติ ไปแล้วนะคะ แอดไอที ครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ครับ แอบแอบ มื้อหน้ามื้อใหม่มาเด้อ มา มาเข้ามาเบิ่งใหม่เด้อ ไอ้ ฝากเล่นเกมแหน่เด้อ ไปเบิ่งในอั่นชุมชนน่ะ มีเล่นเกมวันที่สิบเอ็ดกุมภาเด้อครับ ร่วมสนุกกันได้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ เพราะว่ามันมืดตะลึดตึ๊ดตือแล้ว กดหม้องใดน้อนี่ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆ ครับผมตรงกับวันที่ สิบเอ็ด เลยครับผม บ๊ายบายจ้าแอบแอบนะครับ จากแอดกล้อง เดี๋ยววันที่ เอ่อ เดี๋ยวตอนกลางคืน เดี๋ยวถ้าว่างก็จะไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะครับ บ๊ายบายทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับ แม่น้ำเซาะทราย แอดตะวันนะครับ ทอล์กไทม์ แอดกล้องนะครับ แอปแอปไปแล้วเนาะเมื่อกี้นี่ ไปไสต่อมืดแล้วบ่ได้ไปไสดอกเมือบ้านนี่แหละ ดีจ้า สวัสดีพ่อใหญ่แบทแมน <laughs> สวัสดีพ่อใหญ่แบทแมน สวัสดีทุกคนว่าซั่น โอเค ไปแล้วครับ ไปแล้ว ขอบคุณหลาย ๆ ครับทุกคน เข้ามาก็ลงเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงไลฟ์ใหม่ครับ มื้อแลงไลฟ์ใหม่เด้อ เพราะว่าตอนนี้มัน ผมออกมาข้างนอกว่าจะพาไปเบิ่งดวงอาทิตย์ตกดิน มันมาบ่ทัน แต่ประมาณนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวมื้อแลงไลฟ์ใหม่ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย